ตอมมั่นใจนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ของผู้ประกอบการคุยกับตัวเองบ่อยมาก
ใช่
เหมือนคนบ้า และเขาก็
จริงค่ะ
ก็ใช้ทักษะนี้สำคัญมากๆ คือใช้กันตลอดเวลา
อืม
เพราะว่ามันคือการเข้าใจตัวเองเนาะแต่ว่าคุยยังไงอะในมุมของมะเหมี่ยวเอง
จริง ๆ มันเริ่มจากการพอเราทำธุรกิจใช่ไหมคะ ตอนแรกอะเวลาเราเริ่มอะเราคิดง่ายๆว่าเราอยากทำธุรกิจ
อืม
เราก็จะมี goal เนี้ยแต่พอเราทำไปเรื่อยๆ มันจะมีจังหวะที่เราเหนื่อย
อืม
แล้วเราก็จะถามตัวเองว่า ใช่ไหมนะ ทางนี้
<laughs> เออเออเออ
การที่เราทำธุรกิจมันตอบโจทย์ goal ของชีวิตของเราจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
แล้วมันก็จะตีกลับมา ใช่สิ เพราะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ หรือมันเหมือนเป็นแบบตัวขาวตัวดำตัวเทาแบบตัวหลากหลายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ที่จะมาถกกันทั้งในเรื่องของ
อืม
emotional เองเนาะว่าแบบเหมือนแรง drive ในการทำธุรกิจของเรา
อืม
ไปจนถึงเวลาที่เราจะต้องบริหารงานพนักงาน มันก็จะมี role หนึ่งที่รับบท ซี อี โอ รับบทผู้บริหาร
อืมอืม
role หนึ่งรับบท เอช อาร์
อืมอืมอืม
อีกคนนึงรับบทว่าถ้าเราเป็นพนักงานคนนั้น เราก็จะแบบคิดจบในหัวแบบบางทีเรานั่งอยู่เงี้ย แต่คือในหัวเราตีกันไปหลายรอบแล้วแบบเฮ้ยถ้าในมุมของ ซี อี โอ อ่ะเราจะตัดสินใจที่จะทำ action แบบนี้ แล้วเราก็ไปคิดต่อว่าอะถ้าในมุมของพนักงานล่ะ ถ้าเราเป็นพนักงาน แบบถ้าเขาได้รับสิ่งเนี้ยเขาจะรู้สึกยังไง พอเรารู้ว่าเขารู้สึกยังไงจากสิ่งที่เราคิดเองนะคะ เราก็มาคิดต่อว่าเฮ้ยมันเป็นตามสิ่งที่บริษัทอะจะคาดหวังไหมหรือเคสหนึ่งเคสสองเคสสามเคสสี่เป็นยังไง
อืม
เหมือนเราจะเป็นคนที่แบบเหมือนพูดคุยกับตัวเอง เพื่อหาแบบว่า scenario ต่างๆ ว่าแบบการตัดสินใจแบบนี้จะมีกี่
อืม
scenario ซึ่งบางทีอาจจะออกมาเป็นร้อย scenario
อืม
มันก็คือการคิดล่วงหน้าก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง
อืม
เพราะว่าเวลาเราเจออะไรเจอปัญหาหน้างานอะมันจะทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้น แล้วก็แค่ไปดึง scenario ที่เราเคยแบบถกเถียงกับตัวเองมาแล้ว แล้วก็มาจัดการต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม Doctor Strange มาแล้ว
<laughs>
<laughs> ตอมก็เป็นนะเวลาแบบคิดแล้วแบบโอ้มันมีร้อยแปดพันวิธีแล้วก็แบบอ่ะมันก็มีทางเดียวที่เราคิดว่าดีที่สุดแต่ว่าไม่ได้แปลว่าถูกที่สุด
อืม ค่ะ
บางทีตัดสินใจไปก็ก็ผิด
ใช
เนาะแต่ว่าแค่ว่าเรามีทางทางที่สองสามสี่อยู่ในหัวอยู่แล้ว
่ ค่ะ